外力澎湃，就是能从根发万出兰。
จมูกเงาเหมือนหนังปลาทูเหมือนแบบซิลิโคนจะพุ่งออกมา สวย มีคนรู้ปะ
มีอีมิชมเผากูทุกเทปเลย
ให้ปากอยู่ที่ตา
ป่าให้แก้มอยู่ที่หน้าผากหน้าผากอยู่ท้ายทอย
Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะ Lady Jackie ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะแจ็คกี้จะทำคอนเทนต์7 day กับแจ็คกี้นะคะ
ซึ่งเราจะมาเริ่มกันวันนี้ เพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะคะ ประมาณบ่าย 3แจ็คกี้นัดช่างภาพเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันซึ่ง
การถ่ายรูปของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ตรุษจีนนะคะ สร้างอารมณ์ในการทำงานค่ะเจอกันแล้วค่ะ แม่ทำไมทำนั่งง่วงอะจ๊ะ
อะไร
ชื่อแจ็คกี้จ้า
วันนี้ช่างผมโดยคุณพี่ต้นค่ะ ช่างหน้าโดยคุณพี่ขันข้าวเหมือนเดิม
ไม่อยากถ่ายตอนนี้เยอะเลยรู้สึกหน้าสดอะ
เล็บของเรานะคะ
สวยมาก โอ้ my god
ล้อเล่นค่ะจริงๆของเราเป็นอย่างนี้ค่ะนี่คือเล็บของเราคือเล็บของเราดิก็มีผู้จัดการที่ฉันนอนอยู่ข้างหลังเป็น background
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
สวยค่ะสวยตะลึงในความสวยของลูกอยู่
โอเคได้เพราะเรามันหน้ามันโหนก
มันกะโหลกมันตีนผมค่ะ
ใส่มงกุฎแล้วแบบรู้สึกว่าใช่อ่ะ
外力澎湃，就是能从根发万出兰。ได้ไหมแม่
อุ้ยเขินเหมือนกันนะแม่เชิดเลยค่ะ
ถึงแม้คนรดน้ำต้นไม้จะมองเราอยู่แต่เราก็เชิญเลยค่ะ แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
จมูกจะทะลุแล้ว
มีคนทักเรื่องนี้2 คนแล้วว่าบอกว่าจมูกเงาเหมือนหนังปลาทูเหมือนแบบซิลิโคนจะพุ่งออกมา
หนึ่ง สู้
สวย
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู แจ็คกี้จ้า วันนี้นะคะเราก็ไปเจอพี่หวานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปซื้อของขวัญให้พี่ก๊อฟมาแล้ว
วันนี้ก็ถือว่าภารกิจข้างนอกเสร็จเรียบร้อยด้วยดีนะคะเดี๋ยวเรา
มาเตรียมของไปกองวันพรุ่งนี้กัน
เหนื่อยมากเดินห้างอะเนาะ
เหนื่อยจ่ายตังค์ด้วยเหนื่อยอะไรด้วยอ๋อ
ลืมบอกไปนะคะของขวัญที่จะให้พี่ก๊อฟเนี่ยเป็นของขวัญที่
เด็กๆในบ้านของเรามารวมเงินกันแล้วก็บวกกับของพี่หวานเจี๊ยบด้วยนะคะ ก็ได้มาเป็นคู่นี้ให้พี่ก๊อฟนะคะหวังว่าพี่ก๊อฟจะชอบนะคะ
เราไปเตรียมตัวไปกองกันดีกว่าสำหรับหลายๆคนนะคะที่อยากจะรู้ว่าเวลาเราไปกองต้องมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าใบใหญ่1ใบติ้งแล้วก็มีเป็นเก้าอี้สนามเดินป่า1ตัวนะคะ
ซึ่งภายในกระเป๋าเนี่ยนะคะก็จะอุดมไปด้วย
ผมปลอมที่ทาเต่าเกาะอกกางเกงกันโป๊แอลกอฮอล์หนังยางหรือว่าที่หนีบมัดผม เครื่องสำอาง
นอกนั้นก็จะเป็นสิ่งของที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะเช่น
ผ้าอนามัยเอ่ยครีมกันแดดแค่นี้เลย
แต่ด้วยความที่มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมทุกคนเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มของเข้าไปอีกนะคะหนึ่งเลยก็คือแปรงค่ะอย่างที่สองก็คือเครื่องสำอางของตัวเองตัวนี้จะเป็นเครื่องสำอางแบบเต็มๆเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกรุบๆนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะคะว่าเอาอะไรไปบ้าง
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ไปนอนก่อนแล้วนะคะ Good night นะคะทุกคนเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
รู้จักกันมา
ดูสิ ผิวคล้ำกันตั้งเยอะ แขนขาก็มีแผลเต็มไปหมดเรานี่สนไม่เข้าเรื่อง
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่
และนี่ก็คือสภาพของเราค่ะ
ได้เวลาขับรถไปกองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมงเช้านะคะแล้วนัดกองอยู่ที่7โมงนะคะแจ็คกี้ก็จะพอกหน้าแบบนี้ตอนขับรถเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ บางทีพี่ๆในกองก็จะมีตกใจบ้าง แต่ว่ากองนี้เขาน่าจะชินกันแล้วแหละ วันนี้เราจะไปถ่ายเกมล่าทรชนกันค่ะ ไปจ้า
นี่ค่ะถึงกองแล้วนะคะเขาแต่งหน้าทำผมกันบริเวณนู้นนะคะซึ่งยังไม่ถึงคิวเราอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ของนักแสดงแต่ละคนที่เขาแบบว่าวางไว้นะคะซึ่งนี่จ้ะพอเรามาถึงก็ทวนบทกันเล็กน้อยนะคะบวกกับว่า
กายบริหารนิดนึงในช่วงเช้านะคะเพราะว่าขับรถมาไกลมากนี่คืออยุธยานะทุกคน
ก็เลยเจ็บหัวเข่านะคะน่าสดมากยอมวันนี้ทั้งวันทั้งคืนจะพยายามถ่ายคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็บอกตรงๆว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลา ตอนนี้นะคะเรากำลังทำผมอยู่ทุกคนแม่ทำผมโดยแม่จ้าแม่แจงจ้า แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คนที่แต่งหน้าอยู่คือใครคะยินดีออกกล้องหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ปอง
พี่เป็นสามีของดิฉันเองค่ะซึ่งเรื่องนี้ดิฉันลูกสองค่ะทุกคนดีค่ะนมโตดูสวย
นางเมียเข้าซีนค่ะ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เช้าอันสดใสเราก็ได้ตื่นมาแต่งหน้าทำผมนะคะวันนี้มีพี่ต้นมาช่วยทำผมให้นะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่าย Underground กันก่อนนะคะเดี๋ยวพี่หวานเจี๊ยบจะมารับเรานะคะแล้วก็พี่ก๊อฟนะคะไปด้วยแล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ย
เป็นวันเกิดพี่ก๊อฟเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะที่ Underground แล้วก็
ไปทำงานกันพี่ก๊อฟทักทายกล้องหน่อยค่ะ
ยังไงคะ
Birthday boy ค่ะวันนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณก๊อฟรู้สึกยังไงบ้างคะการต้องมาทำงานในวันเกิดค่ะ อุ้ย
<laughs> วันนี้จริงๆฉันควรต้องได้ตื่นไปใส่บาตรทำบุญกราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่อะค่ะ
ร้องไห้เหรอแม่นี่คือกำลังร้องไห้อยู่เหรอ
แล้ววันนี้คือแบบต้องมาทำงานอย่างเงี้ยค่ะงงมาก
มาสถานที่ที่สองแล้วค่ะเมื่อกี้เราไปถ่ายกันที่เอมบ s ซีนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่สินธร
สินค้าเลย
เอาวิเขาเรียกพี่คุณผู้ชายอ่ะ
แต่คือผู้หญิง ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะชอบมากเลยอ่ะแอปเปิลโซดา
คุณซีแจ็คกี้
วันนี้แม่เป็นคนหวานแม่เปิดตาหวานชุดหวานวันนี้ชื่อก็ชื่อหวาน
จริงอ่ะ
มีคนรู้ปะ
นี่อีพิชมเผากูทุกเทป
ธนวัฒน์ไง
สรุปแล้วทุกคนค่ะคนที่โดนเซอร์ไพรส์ก็คือตัวฉันเอง
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่สานฝันให้ลูก
ยินดีค่ะ
และคุณลูกกอล์ฟที่โดนเซอร์ไพรส์แบบงงงว่าคนเซอร์ไพรส์โทรมาทำไม
แล้วคนเซอร์ไพรส์บอกว่าอย่าบอกใครนะว่าเราเซอร์ไพรส์
งงไปหมดงงกับวีราวีตรงนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เกรซมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มาให้
วาเลนไทน์ปีนี้ของน้องฟูมากๆ happy มากๆเลยแต่เดี๋ยวเหนือสิ่งอื่นใดจะอวดดอกไม้ให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
เดี๋ยวไข่ยักษ์
ก็สนุกไหม อยู่ๆก็กลับมาที่รถอีกแล้ว
ก็คือเสร็จงานแรกแล้วเป็นงานที่เรา happy มากเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าแขกรับเชิญเป็นผู้ชาย
happy ฟิต
ด้วยความที่ไหนๆเราก็นัดกันแล้วคุณแม่วันนี้เราก็เลยนัดกันว่า
จะไปทำสวยกันต่อจ้ะ
ที่ SLC เนาะ
ใช่แล้วหนูก็จะทำในส่วนของการนวดหน้าเอ่ย
ใช่พี่ก็จะแบบเลเซอร์อะไรเบาๆทำหน้าทำช้อนทองทรีทเมนต์แบบ luxury นิดนึง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เตียงแล้วนะคะคุณพี่
เตียงที่เราคุ้นเคยแจ็คกี้
แม่จานนี่แค่ทรีทเมนต์เฉยๆจ้า
อ๋อโอเคครับโทษที
เดี๋ยวเราของพี่หวานนะคะวันนี้จะทำเป็นตัว Sigma Lift นะคะจะเป็นตัวการยกกระชับ lifting
ให้หน้าเป็นยุงเลย
ให้ปากอยู่ที่ตา
ให้แก้มอยู่ที่หน้าผากหน้าผากอยู่ท้ายทอยอย่างเงี้ยแจ็คกี้
ที่วันนี้ก็จะเน้นเป็นตัวบำรุงหน้าขาวกระจ่างใสนะคะแนะนำเป็นตัวโคลาคูนะคะ
โคลาคู
ใช่ตัวผักวิตามินใช้เป็นแสง LED ที่ช่วยบำบัดผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสลดพวกผดผื่นสีผิวสม่ำเสมอ
ช่วงนี้ผื่นกำลังเยอะเลยค่ะดี
ไปแม่เราไปนอน
เริ่มนะเริ่มนะโอเคจ้า
ขอบคุณนะคะ
เป็นของร่างจระเข้นะคะไปย่าง
คนแรกที่เราหลอกมาค่ะคุณวีราวีค่ะแล้วคุณแล้วพี่วีรู้ไหมว่าพี่ก๊อฟคือมาแล้วอะแล้วเราจะทำยังไงดีอะเราจะเซอร์ไพรส์เขายังไงอะหรือเราแอบขึ้นไปข้างบนก่อนเลยไหมนี่นะคะร้านของเราวันนี้นะคะร้านโฮมส์ค่ะ
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
ลงไปเลย โอ๊ยตายแล้วรู้หมดเลยอะพี่ก๊อฟอะ
อยู่บนรถก็รู้แล้วไหมอะ
อะไรวะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า
นี่คือของพี่วีนะคะทุกคน ถูกต้องพี่วีนี่คือความภูมิใจของหนูเลยวันนี้
ผู้จัดการมาแล้วครับยังเซอร์ไพรส์อยู่ไหมเนี่ย
ไม่น่ามีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วอะตอนนี้งงแล้วอะ
และนี่ก็คือผลงานของเราค่ะ
เป็นของพี่วีไปทั้งหมดประมาณ 80%
แซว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 
เป็นของพี่ต้นอีก 20% และเป็นของหนูประมาณ 5%
แจ็คกี้จ้า
ชื่อแจ็คกี้จ้า อุ้ยน่ากินจังเลยใช่ไหมคะพี่
ของนะคะไม่ใช่แขก
น่ากินมากเลยค่ะ แล้ว
โอ๊ยน้ำมันจะกระเด็นโดนดิฉันเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณขวัญข้าว ตอนนี้นะคะข้างหลังของเราก็ทำการรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะยังไงก็ขอตัวไปกินข้าวกับแม่ๆกันก่อนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจ็คกี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนมั่วมั่วมั่วค่ะ ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า